เข้าป่า หาล่าเห็ดพี่น้องนี่ขึ้นภูมาเลยนี่พี่น้องนี่ขึ้นภูมานี่ ขึ้นภูเข้าป่า พาที่ขึ้นไปหาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องพี่พี่พี่หินพี่น้องหินธรรมชาติพี่น้องพี่ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องหินธรรมชาติเด้อนี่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  มีหินธรรมชาติความพี่น้องทั้งภูแล้วนี่พี่น้อง เข้าป่า หาล่าเห็ดพี่น้องนี่ขึ้นภูมาเลยนี่พี่น้องนี่ขึ้นภูมานี่ ขึ้นภูเข้าป่า พาที่ขึ้นไปหาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องพี่พี่พี่หินพี่น้องหินธรรมชาติพี่น้องพี่ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องหินธรรมชาติเด้อนี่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  มีหินธรรมชาติความพี่น้องทั้งภูแล้วนี่พี่น้อง เข้าป่าแล้วพี่น้องมานี่ เอ้ มาลุ้นกันนะครับเด้อบัดนี้ ที่ได้บ่เห็ด มานำกันสามคนพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาลุ้นกันว่าที่ได้บ่น้อเห็ดนี่มื้อนี้นี่น้องนอจวดพี่น้องนี่นอจวดนี่ นี่นอจวดเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาหนึ่งภาษาหนึ่งเพิ่นเอิ้นนอเพกเพกใหญ่เพกปลา พี่น้องมาเบิ่งนอใหญ่เด้อนะ เบิ่งธรรมชาติพี่น้อง ฝนตกฝนลงก็เข้า ส้นเขา บังห่มได้เด้อนี่พี่น้อง นั่นน่ะ ปุ่นปุ่นพี่น้อง อืม พี่น้องนะ ไม้ธรรมชาติพี่น้อง เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งพี่น้อง งามเลยพี่น้องอยู่น้ำหิน ยามแล้งก็สิแห้ง ลงแล้วนี่ ถือฝนก็สิยาวงามเลยพี่น้องเนี่ย เป็นไม้อนุรักษ์ครับนี่เป็นต้นไม้อนุรักษ์ อืมน้อยใหญ่บ่พี่น้องว่า เกียบท่อแขนเลยพี่น้อง ท่อแขนเลยพี่น้อง แล้วหลายแล้ว หน่อไม้ หน่อไม้ป่าธรรมชาติครับ นี่แหละครับพี่น้องพี่วิวธรรมชาติพี่น้อง วิวธรรมชาติพูนพี่น้อง พูนละ วิวธรรมชาติพี่น้องพูนละ แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ทั้งภูเขา เห็ดบ่ค่อยออกดอกพี่น้องไฟมันใหม่ก็เลยบ่ออก พุ่นเด้ครับหลังภู พุ่นเด้หลังภูพี่น้องพุ่นเด้หลังภู พุ่น พุ่นขึ้นไปพุ่นขึ้นไปพุ่น อันนี้ลงมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องพี่ลงมาพี่ ลงมาข้างล่างพี่พี่ พุ่นข้างล่างพี่น้องพุ่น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 ข้างล่างพี่น้องพี่เห็นบ่พี่พี่น้อง บ่ซูมซูมมือซ้ำ พุ่นพุ่นพี่น้อง อยู่ข้างล่าง ย่างมาพ้อต้นไม้ ต้นไฮครับต้นไฮเกิดน้ำหินพี่น้องเบิ่ง เกิดน้ำหินนี่เกิดน้ำหิน แตกไปน้ำหินน้ำอันนั้นผา หินแตกหินลาวเบิ่งลงผีปุ่นลงปุ่นปุ่นปุ่นพี่น้อง ตั้งอยู่ทั้งโขดหิน ซอกลงไปมันน้ำหินไป
เห็ดนี่
มาที่นี่ก็ได้หน่อไม้มาแล้วก็สิพากันมา
หาเห็ด
ปอก ครับปอกให้มันเป็นแบบนี้พี่น้องมันก็ได้หน่อหนึ่ง <laughs> ปอกแล้ว
ออกงามๆนี่
ปอกแล้วก็หน่อใหญ่งามๆพี่น้องพี่เบิ่งเด้อขาวอัวสัว ล้างได้ดีหนึ่งครับ
เด้อเด้อ
อัดถุงมานี่ พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยเห็ดด้วยหน่อไม้
เอาน้ำใหม่
ผลงานครับ หลังจากปอกแล้วพี่น้อง อืม ได้หลายอยู่เลยพี่น้อง งาม ขาวตัวล่าง ดีดีแห่งที่ขาวดีครับ สายปลาพี่น้องมาเบิ่งกับสายปลา นี่กับสายปลาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขามาเบิ่งทุกหัวน่ะงามถูกครับ
โอ้
นี่ก็ง่ายสายปลาพี่น้องนี่ ของธรรมชาติมันเด้อพี่น้องหัวกับสายปลา เป็นดงเด้อพี่น้องนี่นี่ใบมัน นี่ใบ นี่ครับ เบิ่งเซิงเพียงเซิงเลยพี่ครับหัวดีแท้ๆเด้อพี่น้องนี่ หัวกระชาย โสมไทยครับคุณภาพดีครับปานโสมหมดเลยพี่น้อง คุณภาพมัน
พอดีเลย
ยังรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
โอ้ขันขาดดิเพิ่น
หุ่นหุ่นขาดอยู่ลุ่มหุ่น หัวโพ่นเห็นไหมพูดพูด
โอ้
หัวกระซ้ายเนี่ยสองต้น
งามคักเป็นเป็นดอก จนน่ะมันเป็นดอกเป็นดอก
สายปลาพี่น้อง เฮ็ดหยังล่ะเนาะครับบัดให้พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องพี่น้อง โอ้หนูใหญ่ไข่ดอกว่ามีตาเห็ดโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นลุกขึ้นมาแล้วเพิ่นแหง เพิ่นแหงผู้ผู้อ้วนไปหมดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 พุ่นมีดก็ไปคนละหม่อง เบิ่งพี่น้อง หินยองกันเนี่ยเนี่ยยองกันโดยธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติปรุงแต่งเพิ่นเด้อ โดยที่บ่มีผู้ใดเอามาหยองนะครับหยองเอง ยองกันเองกะทิ เกิดจากการกัดกร่อน ของ ธรรมชาติครับ แต่ก่อนก็คือที่มีดินอยู่นี่เนาะครับเนาะฝนสะล่างลงไปเรื่อยๆก็สิ ลงไปเรื่อยเนาะครับพี่น้องแม่นบ่ เหลือร่องรอยมีแต่หินนะครับเนาะมีแต่หินมาเลยหาพี่น้องบ่ได้ดอกเห็ดพี่น้องบ่หมานซ้ำเห็ดเนี่ยได้แต่หน่อไม้เบิ่งเอาธรรมชาติไว้พี่น้องเบิ่งหลังจากเข้าป่าหาเลาะเห็ดหน่อหน่อไม้เลาะหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ละแนวได้มื้อนี้หน่อไม้ไล่บ่ค่อยได้ครับได้แต่หน่อจวดหน่อเพกครับกับกระไซพี่นะครับกระไซปลาโอ้ยพี่น้องเมื่อยได้บ่นี่ฮ้อนพูดแล้วครับทางเมื่อบ้านอ่าเพิ่นได้ไปหาแนวคอนเทนต์ครับเพิ่นมาหาคอนเทนต์เพิ่นได้แต่คอนกระตาพี่น้องคักบ่พากันคอนกระตาพวกละกระตาสองกระตาอยู่คอนหน่อไม้ตัวพี่น้องคอนเห็ดบ่ได้คอนมันบ่มีเด้เฮ็ดจังไดได้
พอนำขึ้นไปเพิ่นเด้อภูเขาเพิ่นเด้อไปหาค่ายทหารเด้อจ้ะค่ายทหารพระบาทพระบาทอะไรนะพระบาทที่เนี่ย บาทบัวบก พระบาทบัวบกเหรอโอ้มาหาหอดพระบาทบัวบกเด้อค่ะค่ะเพิ่นเด้อค่ะบ่ธรรมดาเด้อค่ะ มาไกลเกินมาไกลจังเลยค่ะไลฟ์สดกันนะไลฟ์สดเลยเนาะไลฟ์สดก็ดีเนี่ยว่าได้อยู่พอแล้วก็จะเหนื่อยละรู้สึกเหนื่อยล้าละเพื่อนใครเป็นเพื่อนไหมทำไมไม่ได้มานั่งเนี่ยแค่เบอร์มาแค่เบอร์ตามหาเบอร์ได้ยัง ติ๊กต็อก.